เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เอลฮัท Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม World of Warship Bit War นะครับ ก็เป็นเกมเรือรบเนาะ ซึ่งเกมนี้จริงๆอ่ะ มันเป็นเกมที่เคยดังสมัยก่อนนะ ดังในคอมมาก มันจะมี World of Warship กับ World of Tank เนาะ ซึ่งผมมาเคยเล่นในคอมไปแล้ว แต่ผมเพิ่งจะรู้ว่ารหัสอ่ะมันเชื่อมกันได้ด้วยเพื่อนดู เนี่ยคือเรือพวกนี้ผมเล่นไว้ตั้งแต่ในคอมใช่ไหม เซนต์หลุย เซนไอเซาท์แคโรไลนานี่ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น <coughs> Random Battle กันนะ ก็เดี๋ยวไป Random Battle กันก่อนดีกว่าเนาะ แล้วถ้าเกิด ยังไงเดี๋ยว มีโอกาสหน้าเราค่อยมา ลงแรงกัน นะ ป่ะ เซนต์หลุยนี่แหละ ผมชอบมากเลย ปืนมันเยอะมาก ไปแล้วครับผม จังหวะนี้ก็น่าจะเป็นบอทนะ ฝั่งเรามีเซาท์แคโรไลนาเป็นเรือประจันบานเนาะ แล้วก็มีเซนต์หลุย อ้าว มาละ6วิ ไป เดินเรือ คือผมไม่เข้าไม่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ก็อาจจะงงๆบ้างครับ แต่พอจะรู้ พอจะรู้อยู่ว่า มันต้องเล่นประมาณไหน โอ๊ย อ่านกระบอกปืนอย่างนี้ อ่านกระบอกปืน อีกนิดนึง เป้าหมายเข้าในระยะ เล็งไปที่ 4.8 ตอร์ปิโดเหรอวะ ทนไหม โอ้โห อ๋อ นึงนะ เอาตัวเองให้รอดก่อน โอเค รอดตอร์ปิโดแล้ว จังหวะนี้ เช็คระยะ โอเค เข้าหมด สวย แป๊บนึงนะ จังหวะนี้เราโดนหนักเหมือนกันนะ นี่เจอกับบอทใช่ไหมเนี่ย ติดไฟ เพื่อนๆสวย ระวัง อุ้ย โอ้โหเข้าใกล้อย่างนี้ไม่ดีเลย เราเอาลำนี้ก่อนไปที่ลำ มันกำลังจะเลี้ยวเรือ เราหักอยู่นะ
We're under attack!
น่าจะโดนอยู่นะ โอ้โหไม่โดนหมดเลย ตายหาแล้ว เอาลั่นไปทีนึง เอียงเรือนะให้มันเข้าระยะ เราเล็งไปที่มันหักกลับเราเล็งไปที่ 5.6.2 น่าจะโดน โอ้โหเรียบร้อยจมได้หนึ่งลำนะ แต่เราเจ็บเหมือนกันนะ ยังไหวยังไหว นี่ลำนี้ รอเข้าระยะนะ โอ๊ยมันหักหลบ แต่ก็โดนอยู่ กระสุน มันเอียง มันเลี้ยวยิงเลยจังหวะนี้ โอ้ย รีโหลดนะ น่าจะไม่โอ๊ยโอ้ย
Destroyed an enemy ship.
ซ่อมด่วนนะซ่อมด่วน ตอนนี้เราจมไปได้2ลำแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือมั่วมากนะ
Enemy torpedo spotted.
โอ้ เฮ้ย เรากดผิดด้วย คืออย่างเงี้ยไม่โอเคเลยเพราะว่า เราอยู่ในวงล้อมศัตรูนะตอนเนี้ยโอ้ย มีสิทธิ์จมสุกโอ้ย จม
Ship is on fire!
ไฟไหม้จมแน่
Torpedoes!
ไหนๆจะจมแล้ว ไม่รอด เราจมไม่ได้2ลำเนาะแต่เพื่อนเราจมไม่ได้เลย ใช่ไหมเราจมไป2ลำใช่ปะวะ ไป เราไปดูเพื่อนเราดีกว่า มา เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย โอกาสชนะน่าจะน้อยมากเลยนะเกมนี้เพราะว่า เพื่อนเราจมมาเรื่อยๆเนาะ เรากลับไปที่ port กันดีกว่า กลับไปที่ท่าเรือเกมแรกก็เรียบร้อยนะฮะถูกจมไปตามระเบียบ ตอนนี้เซนต์หลุยเราก็อยู่ใต้น้ำนะเดี๋ยวเราจะเอาเรือประจันบานไปเลย เดี๋ยวนึงนะ เราจะเอาเรือประจันบานไปเซนต์คาโรไลนาตอนนี้เราอัพถึงไหนแล้วเราจำไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอเช็คเซนต์คาโรไลนาแป๊บนึง อัพถึงไหนแล้ววะ ดูตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ ก็อัพไปเยอะแล้วนะ โอเค น่าจะพอเล่นได้นะ ไป รอบนี้เราเป็นเซนคาโรไลเอ้ยเซาคาโรไลนาเนาะ เซนมาจากไหนวะ แล้วก็มี อ้าว USS Missouri ไม่ใช่ เราก็นึกว่ามีเรือประจันบานระดับ tier สูงๆอยู่กับเรานะ ไป อันนี้เราจะ map มันชื่ออะไรผมอ่านไม่ออกนะเอาจริงๆแป๊บนึงนะเราไปเรือประจันบานเนาะ เรา ใช้ความที่ เรือประจันบานมันจะดีกว่าเรือพวกเรือเขาเรียกว่าเรือลาดตระเวนแล้วเรือฟริเกตเงี้ย ไม่ใช่เรือลาดตระเวนดิ เออใช่เรือพวกเรือลาดตระเวนใช่ใช่ เรือประจันบานมันจะยิงไกลกว่าเรือลาดตระเวนเนาะแต่ความอึดอัดแล้วก็ความคล่องแคล่วมันจะไม่สูงเท่านะแต่ดูระยะยิงไปเลย10 กิโลเงี้ยโอ้ย เราเล็งเล็งเนาะ ลองเช็คระยะก่อนนะตอนนี้ว่าถึงหรือเปล่า ถึงเนาะโอเค มันจอดนะโอ้โห เราใส่ยิงเพื่อนะ ตกข้างหน้าอ้าวจอดงี้ก็รอเลยฮะ ไป โดนไม่โดนด้วย โห reload ปืนเราก็ช้าช้าเนาะ เล็งไปที่กลางลำเรือนะในเมื่อมันจอดอยู่ก็ เล็งมันไปตรงๆอย่างเงี้ยแหละ เออเพิ่งจะเข้าเป้าโอ้ตายแล้วไป เนี่ยไอ้ที่น่ากลัวเนี่ย นี่เลยฮะ ไอเรือประจันบานไอเรือพิฆาตเนี่ยแหละ ตัวดีเลยพวกเนี้ย ไม่ชอบตอร์ปิโดมาย่อนใส่เราเนาะ โอ้โหเรายิงไม่โดนเลยนะ เฮ้ยโอ้โห เลี้ยว แล้วความคล่องแคล่วคือเรือพวกนี้ความคล่องแคล่วมันสูงมากนะ แต่ถ้าเกิดคำพูดงงๆก็ขอโทษด้วยนะพอดีว่าช่วงนี้นอนน้อยจริงๆนะ เพราะว่า เพื่อนเราเกมนี้ก็จมเรือกันเรื่อยๆเลยนะ ถือว่าเพื่อนเราเกมนี้โหดอยู่อุ๊ย ยิงไม่ได้เล็ง ทำไมเรือลำนู้นมันจอดอย่างนั้นเลยวะ <coughs> เกมนี้คือเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โดนไหมนะโอ้โหเข้าท้ายเรือพอดี โอเคอยู่ นั่นฮะ โอ้โหน่าจะสุดระยะนะ อุ๊ย
Ship is on fire!
เราโดนใครยิงวะเนี่ย กลางลำตอนนี้เราเล็งไปกลางลำเนาะ ป่ะ มันเริ่มเดินเรือแล้วนะเราเลยกลายเป็นโดนท้ายลำแทนนะ แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเรือประจันบานอะ มันก็จะเดินเครื่องช้าๆหน่อย มาดิเพื่อน มาดิ ยิงหนักไปนะ หนักอยู่นะลูกเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้คือหนักอยู่นะ ป่ะ ไม่โดนเลยนะมีเรือลำหนึ่งกำลังตรงมาหาเรา
We're hit!
เราไปอุ๊ย โอ้โหแป๊บนึงนะ เราเจอเรือพิฆาต เรือพิฆาต เรามี
The situation is under control. We're hit! We're under attack!
มันตะเบียใส่เราแน่เลย โอเค ตอนแรกเพื่อนเราก็เล่น
We're under attack! The ship is on fire!
ตอนนี้เริ่มหนักแล้วนะเพราะว่าเพื่อนเราน่าจะเริ่ม
Enemy ship locked.
แล้วเรือเราไฟไหม้นะตอนนี้
We're hit!
โอ้โห18 วิ ไฟไหม้2 จุด
We're under attack!
ป้อมปืนเสียหายด้วย โอ้ย ป้อมปืนเราเสียหายนะ ไม่ไหวนะครับผม เราสุดท้ายเราก็ถูกจมเรือเนาะ ไม่ไหวไม่ไหว ป่ะ อีกเกมหนึ่งนะเราจะเอาเซนหลุยไปลุยกันเนาะ ป่ะ เราจะเอาเซนหลุยไปลุยกันนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาลงแรงกันเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เผื่อมีคลิปหน้ามาลง ไป สู้เลยพอเราเล่น เราจะเน้นเกมนี้เน้นบวกๆหน่อยนะ แต่ถ้าเล่นเซนหลุยนี่ ต้องเข้าระยะประชิดให้ได้นะ เพราะว่าถ้าเราเข้าระยะประชิดได้ดูจำนวนปืนมันเลย โอ้พร้อมเสมอ โอ้ย แม่นจัดจัด
Target locked.
โอเค
Target hit. We hit the enemy. Good shot.
นี่แหละข้อดีของเซนหลุยนะ ก็คือ เราสลับปืนยิงได้เนาะ ก็ถ้าอยู่ในระยะประชิดก็คือเราก็ไม่กลัวใครอ่ะ เออ มาดิ
Locked on.
ถ้าคิดว่าเจ๋งก็เข้ามา
Good job. We hit the enemy!
เรียบร้อยนะ เราจมไปหนึ่งลำนะครับผม ก็อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย นี่นะ เข้าหลังเรืออย่างนี้ไม่โอเคนะ เพราะว่าถ้าเข้าหลังเรืออย่างนี้คือ ป้อมปืนเราเสียเปรียบมากนะ เรือไฟไหม้ละ
Target hit.
ไฟไหม้2จุดด้วยตอนนี้ เราทำสิ่งนี้ได้ก่อนนะ มันยิงให้เราไฟไหม้เราจะยิงมันให้จม จมอ้อย จมไปเดี๋ยวนี้ จมอ้อย ไอ้ลงคุยกับลางม่วงไปสัตว์
We hit the enemy! Target hit! Target hit!
ไอ้
Nice shot!
มึงอีกลำหนึ่งกูชนไม่เนี่ย ไอ้ เอ้า ยิงเพื่อนตัวเองเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
We're under attack!
เอามันซ้อนกันเหรอ เพื่อน มันเข้าปะวะ ไอ้โอ้ยลำนึงเนี่ย
Enemy ship is destroyed.
เดี๋ยวเป็นบานแล้วปะวะ
We hit the enemy!
กระสุนใหญ่กลัวทำไม
We hit the enemy!
ไม่กลัว
Target hit!
กลัวว่า โอ้ย ต้องหนักยาขึ้นเลย
Nice shot!
ตอนนี้เรากำลังจะพา มันจะเข้าไปในนี่เราอะ น้องจมเรือมาให้ได้นะ เรียบร้อยนะครับผมเซนหลุยเราก็ชนะในยุทธนาวีครั้งนี้เนาะจมเรือไปได้3ลำทำ damage ไปได้ 27,570 นะ ก็ถือว่า ดูเดือดพอใช้ได้เลย โอ้ย ไปก่อนนะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้ว ถ้ายังไงมีโอกาสอีก ผมจะพากลับมาลงแรงกัน วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อละบาย